สวัสดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้พาพ่อใหญ่มาหาสอนกุ้งเด้อพี่น้อง บ่รู้สิได้บ่ ถ้าเบิ่งสิสอนให้พี่น้องเบิ่ง สิได้จักโตบ่ พาไปสอนกุ้งแล้วจ้า สิได้บ่เด้อพี่น้องเอ้ย สิมีจักโตบ่ มีแต่ขี้ดินทรายเนาะ โอ้ นี่เด้อพี่น้อง นี่จ้า นี่ได้อยู่ นี่ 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 เห็นบ่จ้า นี่กุ้ง ตัวเดียวก็ดีใจเด้อพี่น้องเอ้ย มาหาสอนกุ้ง นี่ นี่ ตัวหนึ่งตัวบักใหญ่เลยบัดนี้ นี่จ้า นี่ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง นี่ นี่ตัวหนึ่ง เห็นแต่หางแผ่แว่อยู่นี่ นี่ มีอีกบ่ ตัวนี้ตัวน้อย จู้ โอ้ นี่อยู่ต้นนี่แม่ <laughs> อ่ะ เบิ่งอีก เบิ่งอีกจักรอบกันพี่น้อง บัดนี้สิได้อีกบ่เด้อ รอดูก่อน ก่อนพี่น้อง เป็นจังได๋ โอ้ <laughs> พ่อใหญ่ว่าเธอสอนแล้วเด้อที่มี ได้ตัวเดียว ถ้าแม่นหวิงใหญ่กว่านี้พี่น้อง แล้วก็กล้าลงน้ำคักกว่านี้ก็สิได้อยู่ อันนี้ติดน้ำมันหนาว อยากหนาวจักหน่อยอยู่นะจ๊ะ โอ้ โอ้ บักหลายเลยพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งจ้า สิซูมให้เบิ่ง นี่ หนึ่งตัวแล้วจ้า สองตัว สาม สี่ โอ้ ได้บาทละหลายอยู่ โอ้ย เหี่ยออกนำเลย สี่แล้ว ห้า พี่น้อง หก เจ็ด เจ็ด แปด เอาแต่ตัวใหญ่ๆ เด้อจ้า ตัวน้อยบ่เอา เก้า 10 11 12 เอาตัวใหญ่ๆ อึบ 13 14 ป๊าด ได้ 15 โตพี่น้องเอ้ย วู้ฮู้ 16 ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้สิไปสอนต่อแล้วจ้า เอาไว้แค่ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ สวัสดีจ้า